โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม เออเออเออโอ้ย ตีตัวเองทำไม โกบอยรีวิวนะครับผมวันนี้เนี่ย
Okay.
เราจะมาเล่นเกม Dead by Daylight ละนะ <laughs> ก็คือเกมนี้ก็ถ้าเป็นคนเนี่ย ก็จะปั่นครบห้าเครื่องใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดประตูแล้วก็หนีแล้วก็ชนะนะครับผม ส่วนฆาตกรเนี่ย ตัวที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย ที่มันถืออะไรนะครับเนี่ย ก็คือฆ่าให้หมด <laughs> ถึงจะชนะนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลา ก็ไปชมกันเลยครับผม โอเคครับ มา เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ คุณผู้ชมครับ อย่างอื่นก็ต้องปั่นเครื่อง เฮ้ยเพื่อน โอเคฮะ เรามีสปินนะฮะ สปินก็คือเวลาวิ่งฮะ มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ เราก็อย่าพยายามวิ่งเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้นั่นไงฆาตกรครับ ฆาตกรขวานะครับผม ปั่นเครื่องก่อน ฆาตกรอยู่ตรงนู้นนะฮะ ไอ้สามร้อยไปดิ อย่างแม่นอะคุณผู้ชม ตอนนี้ปั่นกับเพื่อนอยู่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฆาตกรมาเดี๋ยวผมจะจุกเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงแม่มันคือหยุด มีสปินครับ อืม มันไล่ผมครับ ดูดูดูการจุกผมนะคุณผู้ชม เอาเฮ้ย จุกลม ชิบหายแล้ว สตันหน้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ย่อย่อย่อดี ย่อย่อดี โอเคครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เพราะผมเล่นบ้านฟ้านะ ไปไปไปครับ ไปครับ น่าจะโดนทีนึงอ่ะ โอ้ว่าแล้ว ว่าแล้ว หืม มันตามนะ ต้องล้มไม้ครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค กระทืบไม้วะ โอ้โห มันไม่เขวี้ยงขวานด้วยนะ เฮ้ย ไม้ ไม้ไปไหนเนี่ย เอ้ย ตันหน้าไปดิ ไปครับ วิ่งฉีกครับ ฉีกครับ ฉีก เอ้ย ไม่ไรผมไม่เลิกแล้ววะ เฮ้ย เพื่อน โอ้ เออ เฮ้ยผมจุกไปสองเครื่องนะครับ เห็นเครื่องบนบุ <laughs> เห็นเครื่องมุมบนฝาขวาไหมครับ <laughs> ลิ้นพันกันนะก็คือ มันจะเหลือสามเครื่องฮะเมื่อกี้ผมมันเหลือห้าเครื่องตอนแรกนะฮะ ผมจุกไปสองเครื่องนะถือว่าโอ้เอาเรื่องนะเก่งเก่ง เพื่อนกำลังมาช่วยครับ ไม่รู้ขัดก่อนตะกอนไปไหนนะฮะ เพื่อนฮิวได้ไหมอะ ฮิวได้ไหม ฮิวเลยฮิวเลย เฮ้ย เฮ้ยแม่งมา ออกดีออกดี โอ้ย ทางนี้ไม่มีไม้ให้เล่นเลยเหรอ ว่าฮิวก่อนนะครับ ยังไม่ใช้พยาบาลนะฮะก็คือถ้าใช้เข็มฉีดยานี่คือมันจะหายเลยนะครับอุ้ยเพื่อนโดนตี ว่าผมปั่นเครื่องนี้ดีกว่าให้มันเสร็จนะครับ มันดูทรงว่าเหมือนจะเสร็จแล้วนะฮะเอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะเออใช่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ โจอมดับออนโดนะครับสองเครื่องอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่าลากมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องจะไม่เสร็จนะเพื่อน เอ้ยเสร็จต่อหน้าต่อตาเลย เพื่อนยืน ยืนทำอะไรอ่ะ เอ้ยไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จุกเจ็ดสิบสองไปดิโอ้ยเจ็ดสิบสองไม่ได้โอ้โห ชิบหายแล้ว มาดีครับ มองหลังกัน มันปีนข้ามมาวะเฮ้ยติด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  เจอแมทเทปแล้วครับ เอ้ยตันหน้าไปดิย่อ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 ไปดิ โอ้โหบูลลี่บูลลี่ฆาตกรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกดนั่ง เกือบไปเร็ว โอ้โห โอ้โห เพื่อนอีกเครื่องเดียวเอ้ยดิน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 นะครับดิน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 เราต้องหลุด ตึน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 โอ้เข้าเฟสสอง โอ้โหเฟสสองแล้วนะฮะถ้าโดนอีกแขวนอีกทีนึงคือเราตายนะครับ นั่นไงเฮือต้องดิ้นนะฮะถ้าไม่ดิ้นเราจะไม่รอด เพื่อน ไม่น่าไปย่อๆใส่มันเลยสงสัยมันน่าจะโกรธผมนะครับ เฝ้าเหรอ มันเฝ้าไหมอ่ะ เพื่อนกำลังมาช่วยนะครับ ช่วยเร็วช่วยเร็ว เอ้า วิ่งทำไมอะวิ่งเล่นทำไมอะน่าจะช่วย ช่วยดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย แม่งอยู่นู่น เครื่องนี้เสร็จยังอะ มันเสร็จแล้ว โอ้ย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  โอ้วิ่งกันทาง ผมใช้เข็มฉีดยาเลยนะครับ ผมว่ามาเล่นแมสฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ เฮ้ยมีไหมอะ นี่ไงเครื่อง โอ้ยเครื่องเสร็จแล้ว โอ้แย่แล้ว ว่าผมใช้เข็มฉีดยาเลยดีกว่าเอาเอาเอาจริงเลยเอาจริง เฮ้ยมันมาตรงผมแน่ๆเลยครับ เครื่องนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ แย่ละหาเครื่องไม่เจอคุณผู้ชม ยังไงดีวะ เฮ้ยโดนแขวนสองคนเลยเหรอ ไอ้เชี่ย โอ้โห เป็นเกมที่โคตรแย่เลยคุณผู้ชม เฮ้ยวิ่งดิอย่าติด เล่นแมทเอาทีแล้วกัน เฮ้ยแย่แล้ว ทันไหมวะ โอเคทันอยู่ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้โดนจกตู้อีก ไอ้บ้าเอ้ย อีกเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ากลายเป็นเกมเครียดนะครับคุณผู้ชม เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด จะไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงนะ ผมช่วยเอง มาเพื่อนยื้อก่อน มาแล้ว แล้วก็ไปช่วยอีกคนนึงนะครับ ผมจะวิ่งไปนะฮะ ผมน่ะ ผู้ช่วยเหลือเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมล่ะ regroup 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 ฮิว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  ก่อนที่ฆาตกรจะมา regroup โอ้โห คนนู้นโดนอีกแล้วนะ ฮิวอีก อุ้ยตายแล้ว หายแล้ว เจอฆาตกรโหดด้วยสิดิ เฮ้ย ทางนี้เปิดแล้วก็คือท่อนะฮะ ถ้ามันมีคนตายเนี่ย มันจะมีท่อเปิดนะฮะ หาท่อก่อนครับ เฮ้ย ผมว่าผมวิ่งไปทางนี้ดีกว่านะครับ ไอ้บ้าเอ้ย เพื่อนอย่าลากมาดิ หาท่อนะครับ มันจะมีท่อให้อยู่ เฮ้ย บ้าน ในบ้านนี้มีปะ หลุมเปิดแล้วเหรอ แล้วท่ออยู่ไหนอะ อุ้ย เพื่อนล้มอีกแล้ว ขอบแมปมีไหมอะ ขอบแมปไม่มีเลย แย่ละ โอ้ ตายอีกคน ตายอีกคนละนะ นี่ไงเครื่องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าปั่นไม่ได้นะ เฮ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยวเจอแมท แอล ที เหมือนเดิมครับ สาม สอง หนึ่ง เฮีย ไปครับ เดี๋ยวเราไปเล่นไม้ตรงนู้นนะ คุณผู้ชม เราต้องใจเย็นๆนะครับ นี่นะ ตรงนี้มีไม้อยู่นะครับ เจ็ดสิบสองไปดิ โอ้ เจ็ดสิบสองไปดิ อะไรล่ะ ตาตันหน้าไปดิ หนึ่งคน หนึ่งคน นู่นนู่นไม้นะ โอ้ย แย่แล้ว เราจะจะตายกันหมดนะครับ เราจะตายกันหมด หลอกไฟไหม เฮ้ย ไม่หลอกไฟปะ ล้มก่อน โอเคครับ โดดไปเลยครับผม มีสปินด้วยนะครับ โดดอีกทีครับผม ว้าว ว้าว อะไรดังแป้ง อะไรดังแป้งครับน้องๆ อะไรล่ะครับน้องๆ อุ้ย บัตรลัด เฮ้ย เพื่อน ผมจะกลับไปตรงนู้นยังไงวะเนี่ย ทันไหม โอ้ย จุกลม ตอนนี้จุกลม กระโดดไปครับ ฮึชา ฮึชา ไปเร็ว เพื่อนประตูอยู่ไหน เฮ้ยประตูอยู่ไหนวะ เชี่ยแย่แล้ว โอ้ ไม่รอดนะครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเพื่อนได้รอดคนหนึ่งก็ถือว่าดีใจแล้วครับ นี่คือเพื่อนรอดนะครับบนซ้ายมือนะก็คือเป็นรูปคนวิ่งนะครับ เอือ ไม่เป็นไรครับ
All is said and done. I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
อ่าตายซ้ำ
Spent all my life holding
อุ้ยแต้มหมื่นสามด้วย
I played it innocent, a feel of discontent.
บ้าสองขีดนะครับคุณผู้ชมเล่นเก่งเกินไปแล้ว โอ้เล่นจนเวล level up อะ โอ้โหเกินไปครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ